และนี่ก็เป็นผู้ดูแลฐานอีกคนหนึ่งนะครับ เห็นว่าฐานมีมือกับเท้าอะไรด้วย
ใช่ค่ะ จะให้น้องอ่ะใช้คำว่าคานได้ปะคะ
ได้
ก็คือคานไปบนแผ่นผ้า แล้วก็จะใช้มือก็ได้หรือใช้เท้าก็ได้
อืม
แต่เราจะวางให้ยากๆหน่อยเพื่อให้น้องอ่ะจะแก้ปัญหาได้ว่า ถ้าเป็นทางแบบเนี้ยจะกระโดดก็ได้หรือว่าจะแบบค่อยๆไต่ไปก็ได้อะไรเงี้ยจะแกล้งน้องตามระดับความยากขึ้น
อืม
ปรับเปลี่ยนกัน
แล้วถ้าน้องทำได้น้องได้อะไรบ้าง
ได้รางวัลได้ขนมจะมีโออิชิขนมกินเล่นหลายอย่างเลย
อืมมี
ค่ะคนละสามสี่ชิ้น
มีคนทำไม่ได้ไหม
มีค่ะ มีทำไม่ได้ เพราะว่ารุ่นพี่แกล้งพี่ฐานแกล้ง
โอ้โหทำไมพี่ใจร้ายจัง
<laughs> ก็เพิ่มความยากให้น้องฐานเนาะ
อือ
อะไร
หืออ่าเป็นชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริงจะโดนแกล้งแบบนี้นะเป็นการจำลอง
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่า
ไปครับเขาเล่นอะไรกัน
ครับผม
อันนี้ฐานอะไรกันอ่ะ
อาจารย์อะไรกับมีมีเพลงเพลงแข่งข้าแล้วก็หมูแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
เด็กๆจะจับ
จะเห็นนะครับในเสื่อครับมันจะมีป้าย แล้วก็มันจะมีป้ายมือ hand ถูกไหมครับ แล้วก็ป้ายเท้าจะต้องใช้อวัยวะของร่างกายครับ ไปเหยียบ น้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเจ็บปวดครับ
เจ็บปวด
ทำไมถึงเจ็บปวดนะครับ
ไม่รู้ครับ
พอน้องตีลังกาเลยค่ะ
อ๋อเหรอเมื่อกี้ตีลังกาไปแล้วเหรอ
พอน้องตีลังกาเพราะพี่ไม่วางเท้าให้
ประมาณเนาะ เดี๋ยวเราพี่วินไปไหน
มาแล้ว
พี่วินไปไหนอีก
เดี๋ยวเราไปฐานต่อไปครับทางนู้นครับ
ครับ
นี่แต่ว่าน้องทำทำดีมากเลยทำเร็วมากเลย
ครับ ก็คือได้รางวัลเร็วเนาะ
ใช่ดูโหรางวัลเต็มกระเป๋าเลยตอนนี้
และนี่ก็เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ กิจกรรมทั้งหมดในวันนี้ ใครที่ดูและชอบอยากให้รีวิวอะไรเพิ่ม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าการมาครั้งนี้บรรยากาศดีมาก แล้วก็เป็นการมาทำกิจกรรมแบบพักผ่อน รู้สึกว่าทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมดีครับ ชอบมากๆ เชิญชวนนะครับ มากันบรรยากาศลมเย็นสบายครับตอนนี้ชิลมากๆ